อลังการงานฝน เหนืออีสานตะวันออก เตรียมรับมือฝนถล่มหนัก กรุงเทพก็ไม่รอดนะคะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ฟ้าฝนจัดเต็มจริงๆค่ะ ขอบอกเลยว่าทั่วไทยต้องเตรียมความรับมือกับฝนที่เพิ่มขึ้น แถมหลายพื้นที่ยังเจอฝนตกหนักถึงหนักมากอีกด้วยนะคะ มาดูภาพรวมกันก่อนนะคะ ตอนนี้ร่องมรสุมกำลังพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พุ่งตรงไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำ แถวแถวสปป.ลาวตอนบนค่ะ แถมยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ไปจนถึงค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทั้งทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมช่วงนี้เราถึงได้เจอฝนบ่อยและแรงแบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่อยู่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก โดยเฉพาะพี่น้องชาวพิษณุโลก เพชรบุรี เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ จันทบุรี และตราด ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก หรือน้ำล้นตลิ่งได้ค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำผ่าน หรือพื้นที่ลุ่มต่ำ ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนภาคกลางรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่เช่นกันค่ะ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะ มาดูเรื่องคลื่นลมในทะเลกันบ้างค่ะ ช่วงนี้คลื่นลมค่อนข้างแรงนะคะ โดยเฉพาะทะเลอันดามันตอนบน คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเจอฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็จะสูงกว่า สาม เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็สูงกว่า สอง เมตรเช่นกันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังมากๆนะคะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กแถวอันดามันตอนบน งดออกจากฝั่งไปอีกหนึ่งวันเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ และอีกหนึ่งข่าวสำคัญค่ะ ตอนนี้มีพายุโซนร้อนกำลังแรงที่มีชื่อว่าบัวหลอยกำลังก่อตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางคืนนี้ และคาดว่าจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ เราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ